เราต้องนำเสนอทุกขั้นตอนครับ ตอนนี้ผมยังปิดคลิปบ่ลงเดียวครับตอนแรกคิดว่าภารกิจน่าจะประมาณนี้ แต่ยังครับทีมงานยังบอกว่าต้องมีการเช็ค ด้วยโดรนแถมรอบหนึ่งครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเช็คให้ละเอียด
ข้างหลังตรงนี้แล้วเนาะ
มุมสูงครับ เนี่ยใจโดรนบินมุมสูงเพื่อตรวจหาจุดควันขึ้น นี่เทคโนโลยีช่วยได้ครับ อันนี้สังเกตจากสายตาหรือว่ามีเครื่องตรวจจับครับ ของโดรนตัวนี้ครับพอครับ
ก็ใช้กล้องธรรมดานี่แหละ
ครับ
ใช้กล้องธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
ดูควันไฟ
ครับ ให้สังเกตจากกลุ่มควันไฟใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
จับพิกัดด้วยเดี๋ยวไปลงไว้ที่นี่ไง
อ๋อครับ
เวลาจุดไหนที่เกิดเราก็จะเอาไปลงแผนที่ไว้
ครับ เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเราต้องถามผอ.ก่อนว่าขั้นตอนมันประมาณนี้หรือยังหลังจากที่ รดน้ำแล้วก็สังเกตว่า ไฟมันเริ่มดับแต่ละจุดแล้วนะครับแล้วก็มีการบินตรวจสอบพื้นที่เพิ่มว่ามีตรงไหนเพิ่ม
อือฮึ ครับ
คุขึ้นใหม่หรือเปล่า
แล้ว
สมมตินะครับสมมุติว่าเราดับหมดทุกจุดละแล้วก็มีการตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วมีขั้นตอนอะไรยังไงต่ออีกไหมครับในการ
อือฮึ ของเราเนี่ยจะในแต่ละวันเนี่ย
ครับ
เราจะใช้ GPS จับนะครับจับพิกัดของแต่ละจุดที่เกิดไฟ
ครับ ครับ
นะครับดูเราไปวิเคราะห์ดูว่ามันซ้ำที่เดิมหรือไม่
อืมครับ
หรือใกล้เคียงที่เดิมหรือไม่เราจะได้วางแผนถูกว่ามันเกิดจากการลามหรือลุกขึ้นใหม่หรือจุดใหม่
ครับ
ตรงนี้นะครับ
อ๋อ ต้องวิเคราะห์กันถึงจุดนั้นอีก
ครับ
ถ้าเกิดมีไหม้อีกก็
ครับ
วิธีการก็ซ้ำเดิมอีก
ใช่
อ๋อครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ภารกิจ สำรวจแนวดำก็ยังมีครับทุกเช้า
แนวดำ เนี่ยก็ ตอนนี้
ครับ
ก็ต้องสำรวจแนวดำ
ก็เจ้าที่ก็ต้องทุกเช้าเดินรอบแนวดำ
ครับ
โดรนก็บินคนก็เดิน
โอเค
มีไหมอิน
ขอบคุณหัวหน้าครับ ตอนนี้นะฮะก็นี่ครับขั้นตอน หลายขั้นตอนครับที่เขาอาจจะบ่ฮู้ว่าเอ้ยมันดับแล้วก็คือจบแต่จริงๆแล้วบ่ใจนะครับยัง หัวหน้าวราริศก็บอกว่าทีมงานในการสำรวจแนวดำก็สำรวจอยู่ตลอดครับถึงแม้ว่าจะดับไปแล้วก็ยังต้องเดินสำรวจ เพื่อความมั่นใจนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากการใช้เทคโนโลยีนั่นก็คือการใช้โดรนบินตรวจกลุ่มควันด้วยสายตาด้วยกล้องนะฮะเพื่อที่จะกำหนดพิกัด ในการระบุพื้นที่
หมดแล้ว
ในการลุกไหม้ของไฟเพื่อที่จะเป็นข้อมูลแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับอันจุดไฟไหม้ที่มันขึ้นมาใหม่ว่ามันเป็นจุดเดิมหรือว่าจุดที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ก็ เพื่อที่จะเอาไป เป็นฐานข้อมูลในการแก้ปัญหาป้องกันกันต่อไปนะครับผม โอเค แล้วตัง เดี๋ยวผมขอเดินไปพอตังหน้าไอ้ ตังหน้านั้นยังบ่ได้ดับอยู่แล้วครับแหละ
ครับมันมีดับโซนนู้นอีกโซนหนึ่ง
เดี๋ยวขอดูไปดูตังหน้าหน่อยครับ
พอเดี๋ยวก็ได้ต่อมันจะเกี่ยวมา
มันลักษณะมัน
ถอยครับ
ไหนไปตังไหนครับนี่
เดี๋ยวจะไปทางนี้ครับ
อ๋อนี่ครับ
หน้าเป็นจุด
ตังหน้าปุ่นมีหนึ่งชุดแล้วครับ อ๋อชุดดับอยู่ปุ่นชุดหนึ่ง โอเค ตอนนี้เขาเดินเนี่ยแนวไฟ ไหนๆก็เปิดคลิปนี่มาแล้วก็ เข้าไปดูตั้งหน้ามันน้อย อันนี้กับพื้นที่นี่ฮะไฟโอ้แนวไฟมันลามมาแบบนี้ครับก้อยๆคืบคานมา โอ้ถึงจุดนี้อยู่นะครับเนาะตั้งหน้าไปแหมไก่ก็ครับ
ตรงนี้ครับ
ตึงนี้แล้วนะครับเนาะ จะมาบรรจบกันละ นี่ครับเป็นว่ามีสองชุดนะฮะแล้วเป็นดับมา คนละฝั่ง แต่นี่เจ้าหน้าที่ชุดที่สอง มาดูฝั่งนี้เห็นน้อยตะกี้เขาดูทีมตีอยู่กับผอละ สวัสดีครับ <laughs> นี่ฮะ ชุดนี้ก็
ทัพพยาล้อ
จากทัพพยาล้อนะฮะ มีหลายหน่วยงานมากครับที่มาร่วมปฏิบัติภารกิจในวันนี้ อยู่มาเป็นติดปลายแล้วครับนี่
ครับเป็นครับ
<laughs>
ผมว่ามาเป็น
ครับ
รอบสองแล้วครับ
รอบสองแล้วครับเนาะ ตั้งเพิกปุ้นดับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเลย
ครับผมนี้แล้วครับ
โอเค นี่ฮะฝั่งนี้บอกว่าดับมาแล้ว มาดูตรงนี้เห็นน้อย สวัสดีครับ <laughs> โอ้โหคุ้มสถานการณ์ได้แล้วนะครับเนาะฝั่งนี้นะครับเนาะ
ได้แล้วครับ
โอ้ <laughs> นี่ครับ นี่พัดเปลี่ยนอิดกันหลายวันติดต่อกันน้อยนะครับเนาะ ขอบคุณเจ็ดนะครับนี่ พี่น้องจากอำเภอแม่ใจก็อุ่นใจได้ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เป็นคุมสถานการณ์ได้แล้ว ถ้าเป็นควันไฟที่อยู่ในแนวดำนั่นก็ปล่อยมันนะเพราะว่ามันตึงบัลลามออกมาตั้งนอกอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเป็นขอบแนวดำนี่เจ้าหน้าที่ก็สกัดไว้หมดละนี่สังเกต จากตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะ คุมอยู่นะฮะ ผมลองเดินเข้าไปทางนี้หน่อย เนี่ยสำหรับไฟหนองถ้า เราสังเกตดูนะจะมี เก้าไข่ตีมัน โดนไหม้จากหากแล้วก็ล่มลงมานะ นี่คือ การไหม้ของไฟในป่าไข่คือมันจะไหม้จากหาก มันมีความร้อนละ เนี่ยมันไม่หัก แล้วก็มันก็ล่มทั้งต้นเลยนะฮะมันไม่ได้ไหม้จากทางบนขึ้นลงมาตั้งลุ่มนะ เนี่ยสังเกตดู แล้วก็ถ้ามันฟื้นขึ้นมานะฮะ มันจะไม่หนักกว่าเดิม เพราะว่า นี่ฮะต้นไข่ที่มันล่มอยู่เป็นไม้แห้งพร้อมที่จะติดไฟโหมหนักกว่าเดิมตัวนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าถ้ารอบสองนี่หนักกว่าเดิมแน่นอน รอบแรกนี่มันอาจจะเป็น ต้นไข่ที่มีความ เปียกชื้นไม่มันยังดิบอยู่นะฮะ เขาเข้ามาดับ แต่ตอนนี้ ไม่ไข่มันระเหยน้ำระเหยเป็นไม่แห้ง ถ้าไฟฟื้นมันขึ้นมานี่ เหมือนไม่กล่องหลัวแน่นอนครับ อันนี้มันเดินไปทะลุตรงไหน ผมลองเดินไปก่อนว่ามันจะทะลุตรงไหนนะครับเดินไปตามห้อยตัง ที่เจ้าหน้าที่มันแฝงไว้ โอ้ บริเวณนี้ โอ้โห นี่ครับ ท่านผู้ชมนี่คือ สภาพของ ป่าไข่ที่ถูกไฟไหม้นี่ผม รู้สึกว่าผมจะเดินลงมาถึง บริเวณที่ถูก ไฟไหม้ เป็นวงกว้างเลยทีเดียวครับ ด้านหลังนี่คือสีน้ำตาลหมดนะเป็นสีน้ำตาลหมด ก็ เสียดายครับ ถ้าจะได้ก็ ฝากไว้เป็นบทเรียนให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ ต่อไปเขาคงจะมาต้องมาช่วยกัน คิดช่วยกันป้องกันแล้วก็ให้ความสำคัญกับ แหล่งอาหาร ของหมู่เฮาพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจให้ นักกว่านี้เพื่อรักษาไว้ให้กับลูกกับหลาน ตัวนะฮะไม่อยากให้มันย่อยยับพินาศไปใน รุ่นเฮานะฮะลูกหลานจะได้มีตีเปิง เวลาบ่ฮู้จะแยะหยังก็มาหนองเล็งทรายก็สามารถ จับปูจับปลาหาของปลากินกันได้นะฮะ การันตีถึงความอยู่รอดในอนาคตตัว เพราะว่าปัจจุบันนี้โลกเขามันอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ ช่วยๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมแต่ละเดี๋ยวเจอกันไหม ภารกิจหน้าจะมีอย่างก็ อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เห็ดจะออกแล้วก้า นี่ฮะมีเชื้อรา เริ่มมีเชื้อรา เกาะ ตามกิ่ง